สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน address รีโมท Sky Air ของ Daikin นะครับ ซึ่งหลาย ๆ กรณีนะครับที่เจอมาก็คือ fan coil อยู่ใกล้กันนะครับผมเวลาที่เรากดส่งสัญญาณจากรีโมทเนี่ยทำให้สัญญาณจากรีโมทเนี่ยส่งไปรบกวนกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น เราต้องการที่จะเปิดเครื่องปรับอากาศตัวเดียว แต่ว่าสัญญาณจากรีโมทเนี่ยส่งไปหาเครื่องปรับอากาศถึง สอง ตัว ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาในจุดนี้นะครับผมรีโมท Air Daikin สามารถที่จะปรับ address ได้ถึง สาม address เลย วิธีการปรับ address นะครับ สามารถทำได้ดังนี้ ให้กดปุ่มรูปตะแกรงกับรูปดวงตานะครับ ค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นนะครับกดปุ่ม temp ขึ้นหรือ temp ลงนะครับ เพื่อเลือก address ที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับกดปุ่ม Reserve เพื่อยืนยันค่านะครับ เมื่อต้องการออกจากฟังก์ชันนี้นะครับ ให้กดปุ่มรูปดวงตาหนึ่งครั้ง ที่ตัว receiver นะครับจะมี dip switch อยู่นะครับ ผมจะมีอยู่ สาม ตำแหน่งก็คือตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ให้เราปรับตัว dip switch นะครับ ให้ไปตรงกับ address ที่เราตั้งค่าไว้ในรีโมทนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปรับ address ที่ตัว receiver นะครับ เราจำเป็นจะต้องปิดเครื่องปรับอากาศก่อนนะครับ แล้วก็ปิดเบรกเกอร์เสมอนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปรับ address ของตัว receiver